สวัสดีครับ บันทึกลับสามก๊ก ก็ตอนนี้มีกิจกรรมแปลงร่างภายนอกเข้ามานะครับ เดี๋ยวเราจะมาสุ่มหายันแปลงร่างกันนะ เรามาดูกันว่าในร้านเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ เงื่อนไขหรือข้อควรปฏิบัติในกิจกรรมนี้ก็คือสุ่ม ยี่สิบ ครั้งนะ จะได้การันตีอย่างน้อย สิบสอง เศษนะ เพราะงั้นก็ควรจะสุ่มให้ได้ ยี่สิบ ครั้งนะ ตอนนี้ผมก็มีอยู่ สองร้อย อัน เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกัน เพราะงั้นผมจะได้เศษอย่างน้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ เศษ แล้วจะมาดูกันว่า ไปเต็มๆเนี่ยได้มากี่อันนะ แล้วจะแลกอะไรได้บ้างนะ อ่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะ ไปลุย ปึ๊บ โหเสียเวลามากนะปึ้ง ได้ทองมา หกหกแปดแปด ไปต่อนะ ปึ้ง ตัวนี้การันตีแล้ว สิบสอง นะ โอเค ได้ทองมาน้อยมาก ไม่คุ้มกับ ค่าป้ายที่เสียไปนะ ไป ไปต่อ โอ้ ทองได้น้อย เรียกว่าได้ทองนี่ถือว่าขาดทุนนะ ได้สิบสองอันนะ เพราะงั้นถ้าเกิดว่าไม่ ไม่สุ่มไม่ถึงยี่สิบครั้งเนี่ย ไม่น่าสุ่มนะ ไป สองอัน ปึ้ง โอ้ ตี ไม่มาเลยเหรอ อ่า นี่ ไป โอ้ ร้อยยี่สิบอัน ทำไมคนอื่นเขาได้กันนะ นี่คนอื่นเขาได้กันเขากดกันเท่าไหร่นะ ร้อยยี่สิบอันแล้วยังไม่ได้เลย ทองก็ไม่ได้ มีทองให้จริงหรือเปล่า ทอง หกพันหก อ่า ได้แต่หกสิบหกนะ ได้แต่หกสิบหกนะ หก หกหกอีกสองตัวหายไปไหน อ่า อืม เฮ้ย โอ้โห นี่ผมดวงไม่ดีหรือคนอื่นเขากดได้เยอะ สองร้อยใบหมดแล้วนะ โอ้โห เรียบร้อยเลยนะ สองร้อยใบนะ คนอื่นเขายังได้เป็น เป็นเศษ เป็นหนึ่ง เป็นหนึ่งนะ ผมไม่ได้เลยนะ เอ ดวงไม่ดีนะ รอบนี้ ก็ได้เป็นเศษมาประมาณ ตีเป็นตัวเลขกลมๆก็ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะ อ่ะ ถือว่าดวงไม่ดีนะ สำหรับรอบนี้นะ ไป สามร้อยห้าสิบ เนี่ยทำอะไรได้บ้าง เออ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าในร้านค้าเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะ ก็อันแรกก็เลยเป็นร้านค้าทั่วไปนะ ก็จะมียันสีทองนะ ยันแปลงร่างสีทองเนี่ยก็สามารถเลือกยันได้หนึ่งอันนะ ก็ ทั้งหมด ยี่สิบ ตัว ก็คือตัวที่หนึ่งถึงตัวที่ห้าเลยนะ ของแต่ละก๊กนะ ก็จะต้อง ใช้ยันทองหนึ่งอันนะ ยันทองเนี่ยใช้ยันสี่ร้อยเศษนะ แลกเป็นเศษทองได้หนึ่งอัน ต้องใช้เศษทองสองอันถึงจะรวมเป็นทองเต็มๆได้หนึ่งอันนะครับ เพราะงั้นต้องใช้แปดร้อยเศษนะ ถึงจะแลกได้กล่องยันทองเนี่ยหนึ่งกล่องนะ ร้านแปลงร่างเนี่ยก็เป็น ตัวลุงเจนสองนะที่เข้ามาล่าสุดนะ ก็เป็นตัวที่น่าแลกอยู่นะสำหรับตัวลุงนะ ก็ถ้าเกิดว่ามีกำลังพอจะแลกได้นะ ถ้าเกิดว่าแลกมาใช้ก็ดี แลกมาเปิดเพิ่มพลังก็ดีนะ เพราะว่าตัวนี้เพิ่ม damage ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็แต่ละตัวก็เพิ่ม status เป็นเปอร์เซ็นต์ทั้งนั้นเลยนะครับ ทุกตัวเลยนะ ถ้าหาถ้าเปิดใช้ได้ก็ดีนะครับ ร้านชะตาดาวก็มีให้แลกแบบสุ่มกับแบบเลือกได้นะครับ ก็แนะนำให้แลกแบบเลือกได้นะ เพราะว่าตัวที่หนึ่งถึงตัวที่สามเนี่ย สามารถสุ่มได้จากอัญเชิญดาวนะครับ ตัวที่สี่ตัวที่ห้าเนี่ยในอัญเชิญดาวจะไม่มีให้สุ่มนะ เพราะงั้นตัวที่สี่กับตัวที่ห้านะครับ เป็นตัวที่น่าเลือกออกมานะครับ อย่างเช่นเล่าปี่เนี่ยเป็นตัวที่หนึ่งนะ ก็ยังสามารถสุ่มได้ในอัญเชิญดาวนะครับ แต่ว่าซุนฮกเนี่ย เป็นตัวที่สี่ไม่สามารถสุ่มได้ในอัญเชิญดาวนะ เพราะว่าในอัญเชิญดาวไม่มีให้สุ่มนะ เล่าปี่ ม้าเขียวเนี่ยก็ยังสามารถสุ่มได้ในอัญเชิญดาว เพราะงั้นตัวที่น่าแลกก็คือตัวที่สี่กับตัวที่ห้านะ แต่ถ้าเกิดว่าคันมืออยากอัพพลังแล้วก็จัดไปนะครับ ร้านแฟชั่นนะ ก็ ไม่มีอะไรมาใหม่นะ ก็ผมกดไปสองร้อยอันเนี่ย ก็ยังแลกได้แค่หนึ่ง สามารถเพิ่มพลังได้นะ แต่ผมคงจะแลกชะตาดาวมากกว่านะ ร้าน skin ร้าน skin ตอนนี้ก็มีให้แลกแค่ ลุง เจนหนึ่งนะครับ ก็ ก็ตัวที่เรามีนะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับร้านกิจกรรมแปลงร่างนะ อ่ะสำหรับกิจกรรมนี้ มีใครคิดว่าของชิ้นไหนที่มันเป็นของที่มันต้องมีนะ ก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันดูบ้างนะครับ ตอนนี้ก็ลองมาเพิ่มพลังจากยันแปลงร่างดูนะครับ ตอนนี้มีพลังอยู่ สามพันห้าร้อยสิบหกจุดเก้าสอง ก็ประมาณ สามพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะ ก็มาดูที่ยันแปลงร่างนะ ก็ตัวนี้ก็ถ้าเกิดว่าปลดแบบภาพยันแปลงร่างมาก็จะได้เพิ่ม status ก่อนนี้ก็มีของอยู่ประมาณนี้นะ ก็ถ้าเกิดว่า ขั้นสูงขั้นลุ้งเนี่ยก็จะเพิ่มได้เยอะนะ มีเพิ่มแบบเลี่ยง damage เป็นเปอร์เซ็นต์เพิ่มมาอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เลี่ยง damage เพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ หยวนกงจู่ก็เพิ่ม damage มาอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะ ก็ยิ่งขั้นสูงก็ยิ่งเพิ่มได้เยอะนะ แต่ว่าตัวนี้ผมก็ หามาได้แค่นี้นะ แลกจากร้านกองทัพมานะ แล้วก็ยังมีปลดแบบภาพด้วยนะ ถ้าเกิดว่าปลดแบบภาพได้ก็จะได้พลังเพิ่มอีกนะ ถ้าเกิดว่าปลดได้คู่กันก็จะดีเลยนะ อืม อ่ะ ตอนนี้เรามาลองดูกันว่าพลังจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะ เพิ่มขึ้นสี่แสน สี่แสน อ่า ล้านหนึ่ง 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 เก้าหมื่น เก้าเก้าแสน อ่ะ ก็หมดแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับการใช้ยันแปลงร่างนะ ก็ ปลดล็อกมา ที่เหลือที่สามารถหาได้นะ ก็เป็น จากร้านปรารถนานะ ร้านปรารถนาเนี่ยก็ใช้แพงอยู่นะ ใช้ห้าร้อยปลดได้หนึ่งชิ้นนะ ถูกสุดก็สองร้อยอ่าอ่ะเดี๋ยวลองดูเลยเนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นปลดแบบภาพ เซตนี้เนาะได้เลือด สามเปอร์เซ็นต์ นะ โอเคปัง เออได้มาอีกสี่แสนนะ โอเค มาดูกันว่าพลังจะขึ้นไปเท่าไหร่นะ จาก สามพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะเป็น สามพันห้าร้อยยี่สิบสี่จุดแปด ปลดไปทั้งหมด เก้า ยันนะแต่ว่าเป็นสีม่วงสามเป็นสีส้มหกนะก็ได้เพิ่มพลังมาอีกเกือบเกือบแปดล้าน แต่ก็ยังเพิ่มพลังให้เราได้เนาะ มาปลดล็อกแบบภาพตรงนี้ด้วยนะครับ ปัง ฟุบ ได้เพิ่มมาอีกสิบสองล้านนะพอปลดล็อกตัวนี้แล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่าพลังเพิ่มขึ้นมากกว่าก่อนหน้านี้นะ เท่าที่สังเกตมาเนี่ยเพราะว่าเลือดนะถ้าเกิดว่าเราเพิ่มเลือดเนี่ยพลังจะเพิ่มขึ้นมากกว่าสถานะอื่นๆนะเพราะงั้นถ้าเกิดว่าเน้นเพิ่มพลังก็ให้เพิ่มที่เลือดก่อนนะครับแล้วค่อยไปเพิ่มอย่างอื่นนะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็คงจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ